สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดเครื่องจักรก่อสร้างจากประเทศจีน ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการทั่วเอเชีย นั่นก็คือ XCMG Excavator รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถขุดสีส้มดีไซน์ใหม่ล่าสุดที่ผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้ากับความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพในระดับโลก ถือเป็นก้าวใหม่ของอุตสาหกรรมเครื่องจักรกลหนัก ที่พร้อมตอบโจทย์ทุกงานขุดงานก่อสร้างและงานโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทย หากพูดถึงชื่อ XCMG หลายคนคงรู้จักดีในฐานะแบรนด์เครื่องจักรก่อสร้างอันดับต้นๆของจีนที่ขยายตลาดไปทั่วโลกทั้งในเอเชียยุโรปและอเมริกาด้วยความน่าเชื่อถือและคุณภาพระดับสากล และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ XCMG ก็ได้เปิดตัวรถขุดรุ่นใหม่ล่าสุด ที่มีการอัปเกรดทั้งดีไซน์สมรรถนะและระบบภายในให้เหนือกว่าเดิมในทุกด้าน มาเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน XCMG Excavator สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ตัวถังสีส้มเมทัลลิกเงางามสะท้อนแสงไฟในโชว์รูมอย่างโดดเด่น รูปทรงภายนอกถูกออกแบบให้มีความสมดุลและลดแรงต้านอากาศเวลาทำงานจริง ทุกเส้นสายดูแน่นกระชับและเต็มไปด้วยพลังที่แสดงถึงความเป็นเครื่องจักรระดับมืออาชีพ วัสดุที่ใช้เป็นเหล็กกล้าคุณภาพสูงเคลือบสารกันสนิมทำให้ทนต่อทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นฝนแดดหรือฝุ่นในไซต์งานก่อสร้าง บริเวณแขนขุดและบูมได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้มีโครงสร้างแข็งแรงกว่าเดิม และใช้ระบบเชื่อมอัตโนมัติจากโรงงานที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ทำให้แนวเชื่อมมีความแม่นยำสูง ไม่มีรอยต่อที่บิดเบี้ยว ส่งผลให้การทำงานมีเสถียรภาพมากขึ้นเมื่อขุดในพื้นที่แข็งหรือในระดับลึก ด้านหลังตัวเครื่องติดโลโก้ XCMG ขนาดใหญ่เพิ่มความหรูหราและเอกลักษณ์เฉพาะของแบรนด์ ขุมพลังของ XCMG สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ล่าสุดที่ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับ Tier สี่ Final ของยุโรปให้กำลังสูงสุดกว่า สองร้อย แรงม้าแต่ยังคงความประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ common rail ทำให้เครื่องยนต์เดินเรียบลดเสียงรบกวนและควันดำนอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการทำงานแบบอัจฉริยะ Intelligent Control System ที่ช่วยปรับรอบเครื่องให้เหมาะสมกับน้ำหนักการทำงานแบบอัตโนมัติ เพื่อให้ได้แรงขุดที่เต็มประสิทธิภาพในขณะที่ใช้พลังงานต่ำที่สุด ระบบไฮดรอลิกของ XCMG สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นหัวใจหลักของเครื่องรุ่นนี้ มาพร้อมเทคโนโลยี Dual Hydraulic System ที่ทำให้การเคลื่อนไหวของบูมและแขนขุดทำงานพร้อมกันได้อย่างลื่นไหล การตอบสนองรวดเร็วแต่แม่นยำทุกการเคลื่อนไหวถูกควบคุมด้วยระบบวาล์วความไวสูงจากญี่ปุ่นทำให้สามารถขุดยกหรือหมุนตัวเครื่องได้อย่างนุ่มนวล ไม่มีสะดุด ห้องโดยสารภายในถือเป็นอีกจุดเด่นของรุ่นนี้ XCMG ให้ความสำคัญกับความสบายของผู้ขับขี่อย่างมาก ภายในออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เบาะนั่งสามารถปรับได้หลายระดับ หุ้มด้วยหนังแท้กันร้อนมีระบบกันสะเทือนในตัวลดแรงสั่นสะเทือนขณะทำงาน หน้าจอควบคุมกลางเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาดใหญ่ มองเห็นชัดแม้กลางแดดจ้าผู้ขับสามารถดูข้อมูลทั้งหมดได้ในจอเดียว ทั้งแรงดันน้ำมันไฮดรอลิกระดับน้ำมันเชื้อเพลิงสถานะเครื่องยนต์และระบบความปลอดภัยต่างๆ ระบบควบคุมหลักของรถขุด XCMG สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายคันควบคุมมีความลื่นเบาและตอบสนองไวทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมการทำงานได้อย่างแม่นยำแม้ในพื้นที่จำกัด ที่สำคัญยังมีระบบควบคุมด้วยจอยสติ๊กไฟฟ้า ที่ช่วยให้การเคลื่อนไหวของแขนขุดและตัวรถมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น เรื่องความปลอดภัย XCMG ก็ไม่แพ้แบรนด์ระดับโลกรถขุดรุ่นนี้ติดตั้งกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้ผู้ขับมองเห็นพื้นที่รอบตัวได้ชัดเจนผ่านหน้าจอกลาง ลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุในไซต์งาน นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนเมื่อมีวัตถุเข้าใกล้ตัวเครื่อง ระบบบล็อกความปลอดภัยอัตโนมัติเมื่อผู้ขับออกจากห้องโดยสาร และระบบดับเครื่องอัตโนมัติหากเกิดความร้อนสูงเกินกำหนด อีกหนึ่งความพิเศษคือระบบ Smart Fuel Management ที่จะช่วยประหยัดเชื้อเพลิงโดยการปรับอัตราการจ่ายน้ำมันตามน้ำหนักของวัสดุที่ขุด ทำให้สามารถลดการสิ้นเปลืองพลังงานได้มากถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าถือเป็นฟีเจอร์ที่เหมาะมากสำหรับผู้ประกอบการในไทยที่ต้องการลดต้นทุนแต่ยังคงประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงาน สำหรับระบบช่วงล่างและตีนตะขาบ XCMG สองพันยี่สิบหก ใช้เหล็กกล้าความทนทานสูงเพิ่มความแข็งแรงและยืดอายุการใช้งาน การทรงตัวของรถมีความสมดุลแม้ทำงานบนพื้นที่ไม่เรียบ ตัวถังออกแบบให้กระจายน้ำหนักได้ดี จึงมั่นใจได้ว่าแม้จะยกของหนักหรือขุดในมุมเอียง รถก็จะยังคงเสถียรและปลอดภัย มาดูกันที่การบำรุงรักษา XCMG ใส่ใจในจุดนี้อย่างมากเพราะเข้าใจดีว่าผู้ใช้งานต้องการความสะดวกและรวดเร็วในการตรวจเช็ค ตัวกรองน้ำมันจุดเติมน้ำและจุดตรวจสอบระบบต่างๆ ถูกจัดเรียงให้อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงได้ง่ายจากด้านข้างของเครื่อง และมีฝาครอบแบบเปิดกว้างที่ช่วยให้ช่างสามารถตรวจเช็คหรือเปลี่ยนอะไหล่ได้โดยไม่เสียเวลา อีกทั้งยังมีระบบ Maintenance Alert ที่จะแจ้งเตือนอัตโนมัติเมื่อถึงรอบการเปลี่ยนกรองหรือน้ำมันเครื่อง ผ่านหน้าจอดิจิทัลภายในห้องขับ ถือว่าเป็นระบบที่ช่วยให้ผู้ใช้งานดูแลเครื่องได้อย่างต่อเนื่องและลดโอกาสเกิดความเสียหายจากการลืมบำรุงรักษา ในด้านเสียงและความสะดวกสบาย XCMG ใช้เทคโนโลยี Noise Control Cabin ที่ช่วยลดเสียงรบกวนจากเครื่องยนต์และระบบไฮดรอลิก ทำให้ห้องโดยสารเงียบและนั่งสบายแม้ต้องทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีเครื่องปรับอากาศอัตโนมัติที่ควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ เหมาะกับสภาพอากาศร้อนของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง เมื่อพูดถึงการใช้งานจริงในประเทศไทย รถขุด XCMG สองพันยี่สิบหก ได้รับการทดสอบในหลายพื้นที่ทั้งไซต์ก่อสร้างถนนเขื่อนและเหมืองหินซึ่งผลลัพธ์ออกมาน่าประทับใจมาก เครื่องทำงานได้อย่างมั่นคงแม้ในสภาพดินเหนียวหรือดินแข็ง การเคลื่อนไหวราบรื่นทุกองศาไม่ว่าจะเป็นการขุดลึกยกดินหรือหมุนตัวเพื่อเทวัสดุลงรถบรรทุก ทุกขั้นตอนเป็นไปอย่างแม่นยำและรวดเร็ว ราคาจำหน่ายของ XCMG สองพันยี่สิบหก เมื่อเทียบกับแบรนด์ญี่ปุ่นหรือยุโรป ถือว่าคุ้มค่ามากเพราะให้สเปคที่ใกล้เคียงหรือดีกว่าในราคาที่จับต้องได้ บวกกับการรับประกันและบริการหลังการขายที่มีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วไทย ทำให้ผู้ประกอบการมั่นใจได้ว่าการลงทุนในเครื่องรุ่นนี้จะคุ้มค่าในระยะยาว โดยรวมแล้ว XCMG Excavator รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างพลังเทคโนโลยีและความประหยัดอย่างสมบูรณ์แบบ ตัวเครื่องสีส้มที่ดูโดดเด่นสะท้อนถึงพลังและความมั่นใจ ขณะเดียวกันก็ยังคงความหรูหราและทันสมัยตามสไตล์ของแบรนด์จีนระดับโลก เครื่องยนต์แรงระบบไฮดรอลิกแม่นยำห้องโดยสารสบายและระบบความปลอดภัยรอบด้านถือเป็นรถขุดที่พร้อมลุยทุกงานไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ สำหรับใครที่กำลังมองหารถขุดที่คุ้มค่าทั้งในด้านพลัง ความทนทานและเทคโนโลยีใหม่ๆ XCMG Excavator สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ไม่ควรพลาด มันคือสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งเครื่องจักรก่อสร้าง ที่จะพาอุตสาหกรรมของไทยก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Review ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องจักรรถยนต์และเทคโนโลยีใหม่ๆจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ